ว่าจุดเริ่มต้นเขาคือเริ่มร้องเพลงเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ร้องเพลงเหรอครับพี่เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วแต่มึงเลย
ผม
เริ่มแรปเริ่มแรป
อ่าเริ่มแรปตั้งแต่อายุสิบสี่ขวบ
สิบสี่ขวบ
เฮ้ยตอนนั้นแรปแรปยังไงอะสิบสี่ขวบมัน
ใช่ครับสิบสี่
มหนึ่งมสองนี่เหรอ
ก็แรปตอนนั้นมันช่วงก่อน Rap Is Now ประมาณปีหนึ่งอะครับพี่
อืม
ครับ
ช่วงนั้นมันก็มี rap battle ทั่วไปไทยแรปอะไรเงี้ยมันจะเป็น audio battle นะครับพี่
ไม่แต่ว่าจุดเริ่มต้นสิก่อนที่เราจะเข้าไปที่สายประกวดหรือสายแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมฟังเพลงลูกทุ่ง
อ่า
ตอนนั้นผมฟัง
อ่ะแต่ว่าไอ้กินเก็บทรงไม่อยู่เขาก็แบบ
ก็ใช่
ใช่
มีความลูกทุ่ง
แล้ว ใครที่ใครที่เราฟัง
ทูลทองใจ
โอ้โห
ทูลทองใจแบบครับประมาณครับ
คือฟังแนวนั้น
คุณอยากฟังเขาร้องลูกทุ่งแบบแนวนั้นอะเพลงช้าๆ
ใช่ครับพี่ อุ้ย
ยังจำได้อยู่ไหม
เออยังจำได้ไหม
เห็นดาวเคียงเดือน
แฮก
เหมือนเตือนความจำ
โอเคพอละ
อันนี้เป็นเพลงที่เขาฟังตั้งแต่เด็กคือเขาจุดเริ่ม
เออ
ครับผม
ต้นเขาก็คือความชอบในลูกทุ่ง
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็มาแรปอย่างที่เขาบอกก็คือสิบสี่ขวบ
ใช่ครับสิบสี่ขวบเริ่มแรปกับเพื่อนๆในห้องแบบแต่ก่อนมันจะเป็นถาดหลุมอะครับพี่ใช่ไหมเวลากินข้าวตอนกลางวันก็แรปใครแพ้ก็ไปเก็บถาดเพราะว่ากินชั้นสี่จะเก็บโรงอาหารข้างล่างเลยอะไรเงี้ย
เริ่มแรปกับเพื่อนๆอืม กินข้าวอืม อ๋อเริ่มจากตรงนั้น
ก็แบบเป็น เป็นการเดิมพันกันอะไรเงี้ย
แล้วคุณเอาเรื่องอะไรมาแล้ว
ด่าเพื่อนแล้วก็จะมีเพื่อนรอบกันเขาก็จะเฮใครเสียงเฮมากกว่าก็ชนะไป
ชนะไปคุณรู้ป่ะเขาเคยโดนบูลลี่นะ
เฮ้ยใครบอกบูลลี่คุณว่าอะไร
อ๋อพูดไม่ชัดนะพี่เรื่องพูดไม่ชัดนะครับว่าแบบพูดไม่ชัดแล้วมาแรปอะไร
อ้าวแล้วไงอะ
แล้วมาแรปอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเหมือนเป็นเขาจะเอาจุดด้อยของของแรปเปอร์แต่ละคนเงี้ยมาด่ากัน
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วสุดท้ายแล้วหนูแก้ด้วยวิธีไหน
ก็เอากลับมาเล่นเลย
กลับมาเล่นตัวเอง
ใช่ครับ
อ่า
เอาเอามาพูดแบบแบบไม่อายครับเหมือนแก้เขินอะ
อืม
มันรู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันป่ะณวันนั้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวแม่งเราจะทำเพลงให้มันได้ให้
ใช่ครับ
จริง
มันดังให้มันมา
ใช่ครับ มีมีมีดันบ้างว่าแบบเออสักวันจะแบบเนี่ยคนพูดไม่ชัดเนี่ยจะแบบแรปให้ดูอะไรเงี้ย
เออ
แล้ววันนี้เพื่อนคนนั้นเราได้ส่งเพลงมาให้มันดูไหม
อ๋อก็ไปกินหมูกระทะด้วยกัน
เขาเป็นคนแบบจิตใจดี
อ๋อ
จิตใจดี
คือการแรปมันก็คือเหมือนแบบเหมือนแรป diss กันแต่ไม่มีอะไรก็จบอ่ะนักร้องทุกคนเขามีไอดอล
เป็นคนจิตใจดี เออเรามีไหม
ของตัวเองเรามีไหม
มีครับผมก็มีปู่จ๋ารองไม้
ครับ
ครับ
พี่ก๊อฟ Fucking Hero อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมที่เป็นไอดอลของเรา
หลักๆใช่ครับผม
อ่า
เออเออ
แล้วเราคิดว่าต่อไปในอนาคตเราอยากจะ featuring กับใครบ้าง
ที่อยาก feat อยากอยาก feat ข้ามสายอ่ะพี่แจ็คแฟนฉันอะไรเงี้ยพี่หนุ่ยเชิญยิ้ม
เป็นสายตลกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นสายตลก
ใช่สายสายนั้น
เหรอ
เออ
ครับผม
สายบันเทิงสายบันเท
ใช่สายบันเทิง
ิง
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะ
ครับพี่
เออ
วันนี้เราไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะ
ไม่ได้เป็นแรปเปอร์อยากเป็นอะไร
เออเราอยากเป็นอะไร
ตั้งใจเรียนนะครับพี่แล้วก็กะจะแบบเรียนทำงานเรียนให้จบแล้วอาวุธไปทำงานอะไรอย่างนั้นที่คิดไว้
เราจะเรียนสายอะไรเราจะเรียนสายอะไร
สายดิจิทัลครับ
ดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัล พวกคอมโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอเพราะเราชอบทางนี้
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น ใช้คำว่าถนัดดีกว่าครับใช่ครับ
อ
เออเอือก็ถือว่าเป็นคนที่
ม อนาคตไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นทั้งแรปเปอร์แล้วก็เป็นแบบสายแบบทำโปรแกรมทำอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเขาอะคือเขาเป็นคนไม่ไม่เก็บคำคนมาใส่ใจเราสู้อะ
อ่ะถูกต้อง
และทำให้มันประสบความสำเร็จจริงๆอะนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กได้เลยนะกับเพราะทุกวันนี้สังคมเราโดนบูลลี่กันเยอะ
อืม ใช่ จริงวันนี้มารายการเราต้องมีเพลงที่ feat กับพวกพี่คือหนูจะอยาก feat กับใครก็แล้วแต่พี่ไม่รู้แต่วันนี้ต้อง
ครับพี่
feat กับพวกพี่เลือกเพลงอะไรมา
Music Lover
Music Lover มาร้องยังไง
ใจฉันยังก็มีเสียงเพลง
นี่
ไอ้คำแรกอะไรนะ
ใจ ไกลไกลถึงยังก็มีเสียงเพลง